อ่ะ เราจะให้เขาคุยไหมเอ่ย <laughs> อ่ะก่อนอื่นเลยอยากให้คุณมีนและคุณปิงแนะนำตัวเองนะครับกับแฟนคลับที่อยู่ที่นี่แล้วก็ทางไลฟ์ด้วยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับมีนิชาครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับปิงกฤตนันครับ
โอ้โห เห็นบอกว่าแฟนคลับเยอะขนาดนี้ต้องมั่นใจเลยว่าเห็นบอกว่าผู้จัดการบอกตอนนี้ตารางคิวงานแน่นมากแล้วก็รวมไปถึงแบบว่ากิจกรรมอีเวนต์ต่างๆเยอะแยะมากมายมีปัญหาผิวหน้า
เข้าคลินิก Destiny ครับ
โอ้โหแล้วคุณปิงล่ะครับเหมือนกันหรือเปล่า
เหมือนกันครับเพราะว่าปิงก็ไปที่ Destiny บ่อยอยู่ครับใช่ใช่
อ่าใช่จริงๆผมอันนี้กล้า confirm เลยเพราะว่าได้ยินมาว่าทั้งคุณมีนและคุณปิงอ่ะไปใช้บริการโอ้โหโอเคอันนี้ก็โอ้โหเรียกได้ว่าเมื่อเช้าเห็นบอกว่าบรรยากาศอบอุ่นมากเป็นยังไงบ้างครับลองแชร์ประสบการณ์ให้กับพวกเราฟัง
อบอุ่นมากครับ ร้อนมาก
อบอุ่น
แล้วก็ก็แบบเป็นครั้งแรกที่ได้ทำบุญร่วมกับแฟนคลับครับผมครับผมรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกได้บุญก่อนมาแล้ว
อบอุ่น ครับผม อ่าอันนี้อันนี้ร้อนเพราะว่าเข้าวัดหรือว่าร้อนเพราะว่า
ครับ อันนี้มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะ
อบอุ่นครับ อ่าแล้วไหนขอดูมือคนที่ไปมาเมื่อเช้าได้ไหมไหนดูหน่อยส่งเสียงมาก็ได้ครับส่งเสียงมาก็ได้ข้างบนมีไหมเห็นบอกว่าเมื่อเช้ากว่าสามร้อยชีวิตใช่ไหมใช่ไหมครับเยอะมากโอ้โหเป็น
ใช่ครับ ใช่
moment ที่น่ารักมากๆแล้วก็ปีนี้มีของขวัญพิเศษอะไรให้กับตัวเองหรือยังครับ
ใช่ยังคิดไม่ออกครับ
อ่า
ยังคิดไม่ออก
ยังคิดไม่ออกว่าจะให้อะไรกับตัวเองใช่ไหม
ใช่
แล้วคุณปิงล่ะครับเห็นบอกว่ามีของขวัญให้กับคุณมีนให้
โทษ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 
มันใช่ มันใช่รองเท้าคู่นี้หรือเปล่าไม่เป็นไรอันนี้เราไม่โกรธเราไม่มีใครโกรธไม่มีใครโกรธใช่ไหมครับ
ไม่ได้
น่ารักมากอันนี้คือคู่ที่บอกว่าเป็นของขวัญเลยถูกไหมครับ
อ่าใช่ครับเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ที่สนามบินเลย
ใช่
เห็นบอกว่าตอนแรกคุณมีนไปลองแล้วแต่ไซส์ไม่ได้
ใช่
ใช่
คุณปิงไปเอากลับมาให้ได้
ใช่แต่นี่ก็คือใส่
เออแต่ผมงงมากทำไมใส่ได้ก็ไม่รู้
เอ้ย
ไม่เหมือนตอนที่เหมือน
คือ
เอา
ตอนที่ไปลองอ่ะเหมือนที่ตอนที่ไปลองไปเราเดินเยอะไงแล้วรู้สึกว่าเท้ามันขยายใหญ่ขึ้นมันก็เลยแน่นมั้ง
อ่าใช่ เอาเหรอ
อ๋อ
เกี่ยวปะมีไหม
เป็นไปได้เป็นไปได้
ไม่ไม่มันมันเกี่ยวตรงที่แบบยังไงอ่ะคือผมอ่ะคือไงสมองมันสั่งว่าเขาใส่ได้ใช่
อ่าก็คือก็คือคุณมีนคุณปิงจะบอกว่าคุณมีนอ่ะใส่ได้แต่คุณปิงอ่ะใส่ใจ
ก็คือผม ผมรู้งี้ผมนี่น่าจะไปเลือกอีกอันหนึ่งดีกว่า
เอา
เลือกแบบแบรนด์
ไม่ ไม่แล้วคือปิงอ่ะ
หมายความว่าไง
อีกแบรนด์หนึ่งก็สวย
อีกอันหนึ่งคืออีกแบรนด์หนึ่งอ่า
ใช่อีกแบรนด์หนึ่งก็สวยอะไรเงี้ย
อ่า
คือปิงอ่ะเลือกซื้อวันสุดท้ายเพราะว่า ดูก่อนไงว่าเขาจะซื้อหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นไปด้วยกันแล้วเขาบอกเออคู่นี้สวยซึ่งปิงก็คิดว่าคู่นี้สวยปิงก็คิดจะซื้ออยู่แล้ว
อ่า
แล้วทีเนี้ย ก่อนวันสุดท้ายวันกลับอ่ะปิงก็แย้มถามเขาว่าเออแบบพี่ช็อปอะไรยังอะไรอย่างเงี้ยเออยังยังยังอ๋ออ๋อปิงก็อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคอะไรเงี้ยแล้วปิงไปซื้อคนเดียวนะเนี่ย
นี่
ไปแบบไปเดินคนเดียวเลย
อ่าก็คือเราแบบ
อยู่ๆบอกว่าเนี่ยพี่เดี๋ยวผมไป
ใช่
ช้อปปิ้งก่อน
เนี่ยไป shop นี้ก่อนอะไรเงี้ยก็แบบโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไป
เดินเอง เดินเอง
shop นี้เดี๋ยวเดินตามมาแล้วกันอะไรเงี้ย
อือ
สุดๆอ่ะ
ใช่
หือมันก็เลยเป็นที่มาของรองเท้าคู่นี้ที่เป็นรองเท้าคู่ถูกไหมครับ อือหือน่ารักมากๆเอาเอากรีดมากรีดมากรีดมา โอเค เอาอย่างนี้ ตกลงกันว่าถ้ากั้นไม่ไหวให้กรีดออกมาอยากกรีดเมื่อไหร่กรีดมันออกมา โอ้โห เห็นบอก
ใช่ใช่ครับเพิ่งไปมาเพิ่งกลับมาได้ประมาณสามวันแล้วครับสองสามวัน
อ่า เป็นยังไงบ้างครับอากาศช่วงนี้
หนาว
หนาวมาก
คือตอนไปเราไปช่วงที่แบบครึ้มๆมีฝนครับผม
อ่าก็เลยเจอทั้งแบบว่าอากาศหนาวกับฝนมันก็ยิ่งทำให้หนาวอีกแล้วมีวิธีคลายหนาวกันยังไงบ้างครับสองคนนี้
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ใส่เสื้อกันหนาวเยอะ
อ๋อโอเค เดี๋ยว ขอถามเพิ่มถามให้ได้ไหมถามแทนได้ไหม เอ่อหมายถึงแบบใส่เสื้อกันหนาวเองหรือว่ามีใครใส่ให้หรือเปล่าครับ
ๆก็ใส่หมดแบบเนี่ยให้
อ่าก็โอเคแบบ
ให้คนอื่นใส่ด้วยใช่
อ่าโอเคบางทีแบบเราเดินเดินเดินอยู่ไอ้ฝนตกหรือว่าแบบ
ใช่
เดี๋ยว
เฮ้ยคือจังหวะนั้นแบบไม่ได้ตั้งใจนะพูดจริง
ไม่ คืออันเนี้ยผมมาตอนผมเห็นรูปผมตกใจว่าใคร
ครับ
เออ
ถ่ายเพราะผมเพราะผมไม่รู้เพราะตอนนั้นอะเหตุการณ์มันชุลมุนมากเพราะฝนมันตกแล้วคือทุกคนก็จะรีบแบบไปหลบฝนอะไรเงี้ย
ผมก็ตกใจ
อ่าเป็น
สรุปเป็นพี่ในค่ายถ่ายแล้วเขาบอกว่า
โอ้
กูอ่ะไม่ได้ตั้งใจถ่ายมึงกูอ่ะจะถ่ายโลโก้แต่ไปติดมึง
เรียกได้ว่าเป็นความบังเอิญแต่ผมเชื่อว่า moment แบบเนี้ยมันน่าจะมีอย่างเรื่อยๆอยู่แล้ว มันไม่ใช่ moment ที่บังเอิญธรรมดาแน่นอน
ไม่ก็กลัวแบบว่าน้องเป็นแบบ
เออ
ฝนตกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเอ้ยเห็นแบบเราเหลือแค่เราแล้ว
เออ
แล้วไม่มีร่มด้วยตอนนั้นคือร่มก็ให้คนอื่นไปให้แบบพวกน้องเล็กให้คนที่แบบไปเยอะอะไรเงี้ยเหลือเราสองคนละไป
อ่า
เออ
เอ้ยเหลือเราสองคนไง เหลือเราสองคน มันก็เลยแบบได้ moment แบบนั้นมาอ่ะเห็นว่าไปญี่ปุ่นกันมามีบรรยากาศมีแบบความสนุกมากมายเลยเห็นได้ยินว่ามีไปถ่าย vlog กันมาด้วยถูกไหมครับแอบเก็บถ่าย vlog เราจะได้ดู vlog กันไหมเอ่ย
โอ้โหก็ สนุกแน่นอนครับผมก็ถ่ายบล็อกตั้งแต่ ก่อนบินก็คือ
ครับ เริ่มต้นเลยเดินทาง
ใช่ก็มีแบบพวกกงพวกเกมมีคอนเทนต์ต่างๆครับก็
อ่า
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ติดตามด้วยนะครับ
ได้ไหมได้ไหมติดตามไหม โอเค ฝากติดตามด้วยนะ vlog ของทั้งคุณมีนแล้วก็คุณปิง แต่ว่าอยากจะรู้ว่าทั้งสองคนเนี่ยให้คะแนนความแบบรู้ใจกันมากน้อยขนาดไหนอ่ะคุณมีนก่อนเลยครับ รู้ใจคุณปิงมากน้อยขนาดไหน ลองให้คะแนนตัวเองครับ เต็มสิบ
ก็ถ้าถ้าปกติก็รู้บ้างครับว่าน้องชอบอะไรไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็แล้วแต่สถานการณ์ด้วยครับผม
อ่าก็คือแบบว่าอยู่ในแบบมาตรฐานที่มาตรฐานบวกบวกค่อนข้างจะรู้ใจกัน
ก็ค่อนข้าง
อ่าคุณปิงบ้างครับ
ก็ก็รู้บ้างครับแต่ว่าบางอย่างก็ก็คือจริงๆเล่นเกมนี้มาเยอะแล้วเราก็ผิดเยอะเหมือนกันใช่
เอาเหรอ
ใช่
มีแบบ moment ที่แบบว่านึกนึกอะไรอยู่แล้วพูดออกมาพร้อมกันไหมครับ
เออ
ยังไม่ค่อย ซื้ออะไรเหมือนกัน
ซื้อฮะรองเท้า
<laughs>
ไม่แต่ว่าคือปิงอะสังเกตเวลาแบบแฟนคลับถ่ายคลิปอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
เวลาแบบขยับตัวมันจะขยับพร้อมกันอ่ะ
อ่า
ไม่แบบบางทีแบบเออแบบแบบบางทีแบบเอามือลงเงี้ยก็เอามือลงพร้อมกันอะไรเงี้ย
synchronize sync sync กัน เออแบบกอดอกก็กอดอกพร้อมกันเท้าเอ
เออเออ feel feel
อ่า
เท้าลงพร้อมกันอะไรเงี้ย
ใช่
เนี่ยแหละไม่ต้องให้คะแนนเนาะเพราะว่าเขาคุยกันขนาดนี้ก็คือเขาบอกว่าเขาไปดู moment กันสองคนแล้วรู้สึกว่าเขาใส่ใจกันทั้งคู่นั่นเองเรามีเกมให้เล่นดีไหมครับตึ๊ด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 อ่ามันแค่ต่างกันที่จำนวนคำ
ใช่ใช่
อ่าแต่เดี๋ยวมันจะมีคำอื่นๆที่แบบดูยากขึ้นหน่อยพร้อมไหมครับคุณปิงอ่าคุณปิงคุณปิงเอ่อทำข้อสอบอยู่หรือเปล่าครับ นานขนาดนี้คุณปิงกำลังแบบว่าเอ่อเข้าตีโกนมิติอยู่
เออเออโอเคพร้อมครับ
โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวหันคำตอบไปที่แฟนคลับนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำตอบจะตรงกันไหมพร้อมแล้วหนึ่งสองสามหันไปได้เลยครับ
เฮ้ยหนึ่ง
ช้างช้างช้างและหนึ่ง
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
เอาเขียนแค่เลขเหรอ
ตรงกัน
หนึ่งสองใช่
อ๋อ
จริงๆจริงๆผมอยากให้เขียนตามคำนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเป็นคำที่แบบแตกต่างกันอ่า
อ่า อ๋อโอเคได้ได้ได้อันนี้ทำ
เฮ้ยพี่แต่แบบผมเคยแต่ผมเคยเถียงกับเพื่อนนะว่าแบบตอนเด็กอะร้องช้างช้างช้างหรือช้าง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 
และคำตอบส่วนตัวของคุณปิงเป็นคำไหน
คือผมตอบวันนี้นะผมตอบช้างช้างช้าง
อ่าแสดงว่าคุณมีนก็เหมือนกันรู้ใจกันเพราะว่าตอบหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
อ้าวโอ้โหเป็นไงเขารู้ใจกันไหมเอากรี๊ดมันออกมาโอเคต่อเลยดีกว่าอันนี้เราจะเข้าสู่เกมจริงๆกันแล้วนะพร้อมไหมครับคุณมีนและคุณปิงอ่าถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มข้อแรกกันดีกว่าเขียนเป็นคำให้ผมได้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วคำตอบมาครับโอเคฮะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเออะไรนะจะกินเหมือนกันไหมนะเอ๊ะเรามาลุ้นกันดีกว่าคิดว่าเขาจะคิดเหมือนกันไหมแล้วเราคิดเหมือนเขาไหมแล้วเราคิดถึงเขาไหมโอ้โหอ้าวพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามโชว์คำตอบได้เลยครับโอ้โหกรี๊ดมันออกมา สุดยอดคำตอบตรงกันอ่ะถามหน่อยดีกว่าว่าคุณมีนทำไมถึงเลือกคำตอบนี้ครับ
เอ่อผมชอบช็อกโกแลตครับแล้วก็วานิลามันเป็นนมซึ่งน้องไม่ค่อยชอบนมเท่าไหร่
โอ้โหเป็นคำตอบสั้นๆที่แบบรู้นะรู้นะว่าใส่ใจ
โมแต่แต่พี่มีนอ่ะชอบกินวานิลาลาเต้
คุณมีน อ่า
อ่ะถูกไม่ถูก
ใช่
วานิลาลาเต้ใช่
วานิลาลาเต้
แต่วันนี้โอ้คุณคุณมีนชอบกินวานิลาลาเต้
ก็
ใช่
ก็จริงๆกินได้หลายอย่างเลยกิน
อ่า
White choc
ได้
แต่
mocha เอา white choc mocha
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้จะมีงอนกันหรือเปล่าครับ
ไม่ชอบมอคค่าไม่ชอบมอคค่า ว่าถูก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 
อ่าโอเคโอเคแต่ว่าอ่าโอ้โหโอ้โหลุ้นไหมคำถามนี้ลุ้นไหมลุ้นไหมพวกเราคิดว่าหนึ่งหรือสองเอ้ยโอ้ตอบกันเร็วมากคุณมีนตอบเสร็จเรียบร้อย
เสร็จแล้วครับ
อ่าคุณปิงก็เสร็จเรียบร้อยถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามครับอ่าจีบเองก่อนขอเสียงคิดหน่อยโอ้โหอ่ะบอกเหตุผลหน่อยครับเริ่มที่คุณมีนก่อนก็ได้ครับว่าทำไมถึงชอบแบบการจีบเองก่อน
เปิดก่อนได้เปรียบครับ
อ่าอ่ะสั้นๆแค่นี้แล้วคุณปิงเลยครับ
คือผมมาชอบ feel แบบว่าแบบแบบแอบอะแอบชอบอะไรอย่างเงี้ยแอบชอบเขาแอบแบบเออแบบแอบดูเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบช่วงเวลาที่มันมีแบบ
อ่า moment ที่ดี
มันมันมันมีความสุขแล้วมันตื่นแบบเขาจะชอบเออเขาจะชอบเรากลับหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า เขาจะชอบเราหรือเปล่า เฮ้ยแต่ว่าสุดท้าย
เราใจดี
เร้าใจแต่สุดท้ายเราก็เปิดก่อนได้เปรียบเหมือนกัน
สุดท้ายก็เปิดก่อนแต่ก็
เปิดก่อนได้ปูด
เปิดก่อนได้กันเฮ้ย
ได้ปูด
<laughs> เปิดก่อนได้ปูด
เปิดก่อนได้ปูดที่แปลกๆอยู่นะอ่ะข้อต่อไปเลยดีไหมข้อต่อไปดีกว่าอ่ะเรายังเหลืออีกประมาณห้าสองและสามครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่หรือเปล่าอ่ะไหนคำตอบทำไมถึงเป็นภูเขาครับคุณมีน
ว่าแล้ว คือจริงๆชอบทั้งทะเลทั้งภูเขาครับแต่ก็คือจริงๆเจอคำถามแบบเนี้ยมาเกือบทุกเกือบทุกงานหลายงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมันมีงานล่าไม่มีงานล่าสุดผมตอบว่าทั้งคู่แต่เขาไม่ได้อะไรเงี้ย
อ่า อ่า ไม่ยังไม่ตรงกัน อ่าต้องเลือกอย่างใดอย่าง
วันนี้ก็เลยแบบว่าเป็นบทเรียนแล้วก็เลยตอบภูเขาแล้วกันเพราะภูเขาชอบส่วนตัวอะไรเงี้ย
ถูกต้อง อ่านอกจากชอบภูเขาส่วนตัวแล้วยังชอบเขาส่วนตัวด้วยหรือเปล่าครับอ่ะไม่เป็นไรกลับไปที่คำถามคำตอบของคุณคุณปิงมากดีกว่าอ่ะทำไมถึงตอบทะเลครับ
ครับผม
คือจริงๆก็คือชอบสองอันแต่ว่า
อ่า
คือจำไม่ได้เหมือนกันว่าเวลาแบบเราตอบกันแล้วเราเราเราตอบว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็เลยคิดว่าพี่มีจะตอบทะเลแต่ตอบอุ้ยโทษแต่ว่าตอบภูเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่
อุ้ยขอโทษขอโทษครับขอโทษครับอ่ะข้อนี้ไม่ได้คะแนนไปไปข้อต่อไปดีกว่าไม่เป็นไรแค่ข้อเดียวเท่านั้นเองยังมีชอบติดต่อกันผ่านทางไหนนะ โอ้โห จริงๆผมว่าเสียงจังหวะหัวใจเราเต้นเบาไปนิดนึงนะ <laughs> ดูเขาทั้งสองคนตอนนี้น่าจะตื่นเต้นพร้อมไหมครับ
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามและโชว์คำตอบได้เลยครับเป็นวิดีโอคอลและคุยโทรศัพท์อ้าว
คือ
ถามคุณปิงก่อนดีกว่าคุณปิงอยากตอบอ่ะ
คือเราชอบเห็นหน้าไงชอบเห็นหน้าใช่
เห็นหน้าใครครับ
เห็นหน้าแบบทุกคนที่เราคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะ
โอเค
โอเคขนาดนี้แล้วนะ
โดยเฉพาะเขาด้วยเออได้ไหมอ่ะชอบเห็นหน้าเขาได้ไหมอ่ะมันก็เป็น moment อะเนาะต่อให้ตอบไม่เหมือนกันมันก็น่ารักไงแล้วคุณคุณมีนล่ะทำไมถึงชอบคุยโทรศัพท์
คือตอนแรกก็จะตอบวิดีโอคอลครับแต่ไม่ชัวร์ไงว่าจะตอบอะไรก็คือเหมือนเรากากันอ่ะ
ครับ อ่าเหมือนเหมือนคิดแทนกันคิดแทนกันไปมา
เข้าใจก็คือแบบสลับกันเออคิดแทนกันก็เลยไม่รู้ว่าจะตอบอะไร
อ่าแล้วปกติเราชอบโทรหาเขาช่องทางไหนครับวิดีโอคอลหรือว่าโทรศัพท์เฉย
ครับผม อ๋อถ้าส่วนมากก็เอ่อ call กันปกติฮะ
ๆอ่า
call กัน
จริงๆอ่ะ
ถ้าวิดีโอคอลนี่ก็คือก็แล้วแล้วแต่งานแล้วแต่รอบแล้วแต่รอบครับ
อ่าซึ่งจะบอกว่าต่อให้แบบตอนเนี้ยตอบจริงๆตอบสลับกันไปสลับกันมาคิดแทนกันอยู่แต่ว่าในใจอะตอบตรงกันเก่ง
เอ้านึกว่าตอบเปย์เก่ง
เอ้ย
เหรอ
อ้าวให้ตรงกันไง
อ๋ออ๋อเออเล่นเกมอยู่
อ่านี่แสดงถึงความใส่ใจกันหรือเปล่าเพราะว่าพอแบบเหมือนคิดว่าคนนึงจะตอบอีกอย่างอีกคนตอบอย่างสลับไปสลับมาสุดท้ายก็ใจตรงกันอยู่ดีอ่ะคำตอบนี้ทำไมถึงเป็นอ้อนเก่งครับ
เออว่ะ
ก็จริงๆก็จะตอบ
เปย์เก่ง
จริงก็อยากตอบทั้งคู่ครับผมก็ก็มี
อ่า เพราะเราทั้งอ้อนเก่งแล้วก็เปย์เก่งด้วยถูกไหมครับ
เอ่อ ก็ถ้าอ้อนถ้าอ้อนก็ไหวหรือเปล่า
ก็นิดนึง เอ้ยมันจะเกินต้านเกินไปหรือเปล่าถ้าอ้อนเนี่ยเป็นไงเอาคุณปิงลองบอกหน่อยว่าเวลาเขาอ้อนแล้วเป็นไงบ้างครับไหวไหมเราไหวไหมเวลาเขาอ้อน
คือมันจะมาแบบนานๆทีนึง
ไม่บอกหรอก
เอ้ย
ไม่บอกหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างเราเบะปากทำไมก่อนครับ <laughs> หน้าตาเราชัดมากเลยครับอ่ะคุณปิงทำไมถึงอ้อนเก่งครับ
ก็แบบเอาจริงๆเป็นคนชอบอ้อนมากแบบชอบอ้อนอะไรเงี้ย
เอ้ย
ใช่รู้สึกแบบรู้สึกรู้สึกมีความสุขอะไรเงี้ยเวลาอ้อน
ใช่ ผมเชื่อเลยเพราะว่าเมื่อกี้พอบอกว่าเล่นเกมให้หันหลังชนกันปุ๊บคุณแบบคุณปิงแบบนี่ขอนิดนึงนะขอแบบว่านิดนึงติดติดกันหน่อยอ่ะข้อต่อไปดีไหมครับ
ครับผม
อ่าเอานี่หันหน้าชนกันนะเมื่อกี้เตรียมจะหันหน้าชนกันไม่ได้ไม่ได้อ่ะบอกเหตุผลดีกว่าครับว่าทำไมถึงเลือกเป็นหอมแก้มไม่ใช่ลูบหัว
คือจริงๆชอบกลิ่นอะไรเงี้ยชอบกลิ่นชอบแบบความหอมอะไรเงี้ยครับผม
อ่า แล้วหอมไหมครับ
แก้มแล้วก็แล้วก็แก้มหอมด้วย
เอ้ย แก้มหอมก็เลยชอบหอมแก้มแล้วคุณปิงเลยครับ
คือจริงๆอ่ะปิงก็ชอบลูบหัวนะเพราะว่ามันดูแบบ มันดูอ่อนโยนอ่ะดูแบบ ดูเรียกว่าไงอ่ะมันดูอบอุ่น
ดูแบบน่ารักน่ารักอ้อนๆ
เออดูอบอุ่นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ ใช่ชอบแต่คืออยากเลือกสองอันเลยใช่
ก็คือชอบทำทั้งสองอย่าง
แต่ แต่เลือกหนึ่งอันก็เลือกหอมแก้ม
เอ้ยก็คือเป็นแบบว่า
ใช่
first priority ขอหอมแก้มก่อนแล้วกันลูบหัวที่หลัง
ใช่ ก็หอมแก้มไปด้วยลูบหัวไปด้วย
เอ้ย อ่ะกลับมากลับมาก่อนที่ข้างล่างจะตายมาข้อต่อมาดีกว่าข้างล่างตอนนี้ไม่ไหวแล้วจิกจนเอ้ย
ชอบอ่าชอบความเงียบความสวยงามอะไรอย่างเงี้ย
ความสวย
ใช่
เมื่อกี้ทำอะไรนะครับเมื่อกี้
ไม่พระพระจันทร์อยู่นี่ไงพระจันทร์อยู่นี่
อ๋อโอเค
พระจันทร์อยู่นี่
ไม่อยู่ในห้างไม่เห็นครับต้องออกไปนอกห้าง
ไม่ต้องหรอ
ใช่อยู่ในห้างไม่เห็น
เราเห็นกันสองคนหรือเปล่า
เอามีอยู่มีอยู่แต่
เออ
อ่าโอเค
ยังไม่ขึ้นตอนนี้ยังไม่ขึ้น
อ่า แล้วคุณปิงล่ะครับทำไมถึงชอบกลางคืนครับ
เออจริงๆชีวิตตอนกลางคืนผมรู้สึกว่ามันแบบ
Night life
เออมันมัน มัน
Enjoy
มันจะเป็นอีก feel หนึ่งอะตอนกลางวันอะไรเงี้ยผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่
อ่า
feel ตอนกลางคืนมันจะชิลๆแบบ เข้าใจแต่ว่า
ไม่โดนแดดไม่ร้อน
ด้วย ใช่ด้วยครับแล้วก็แต่ผมรู้แล้วพี่มีนเลือกกลางคืนแน่นอน
โอ้โหก็คือจะบอกว่ารู้ใจกันนั่นแหละว่าแบบเลือกกลางคืนแน่นอน
ใช่ ใช่ แน่นอน
แล้วเวลาปกติตอนเวลากลางคืนนี่อยู่ด้วยกันบ่อยไหมครับ
แล้วกลางคืนอยู่อยู่แบบหมายถึงทำอะไรอะไรอย่างนี้หรอหรือว่า
เออทำอะไรก็ได้ครับกิจกรรมอะไรก็ได้ที่
อ๋อ
ที่แบบทำด้วยกันอะไรเงี้ย
ทำงานทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเคอ๋อนั่ง
ทำงาน
ทำงาน
คุยแบบว่าซี่รีส์เราจะไปยังไงหรือว่าบทพรุ่ง
ใช
ใช่
นี้เราต้องเจออะไร
ใช่ใช่คุยเรื่องตัวละครไง
สุดยอด ฮะคุยเลยนะ
ตัวละครตัวละครตัวละคร
ตัวละครอ๋อโอเคโอเคคุยเรื่องการนอนผมเมื่อกี้หัวไวขอโทษที <laughs> ข้อต่อไปไหม กอดกันแล้วมันอุ่นใช่ไหม มีมีส่งสัญญาณบอกกอดกันแล้วมันอุ่น อย่าพูดพี่อย่าพูด อ่ะข้อต่อมาดีกว่า เราตอนนี้เราลุ้นอยู่ว่าทั้งคู่จะโดนทำโทษหรือเปล่ากระดาษหมดแล้วครับกระดาษหมดเขียนใบเดิมได้เลยครับเขียนใบเดิมได้เลยอ่ะ เขียนได้เลยครับอ่าไม่เป็นไรที เราจะอยู่กันไปเลยจนถึงเที่ยงคืนโอเคไหม ไม่โอเคเราจะกลับบ้าน ฮะไม่ให้กลับ อ่ะพร้อมไหมครับ นี่โอ้โหอ่ะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเปิดคำตอบได้ครับเป็นผ้าห่มและผ้าห่มโอ้โหตรงกันอีกแล้วสุดยอดเรียกได้ว่าใจตรงกันอ่ะขอเหตุผลหน่อยครับว่าทำไมถึงเป็นผ้าห่ม
ชอบแบบชอบแบบผ้าห่มหนาๆเงี้ยอุ่นอุ่นมาก
แล้ว
แต่หมอนข้าง หมอนข้างก็จำเป็นนะแต่ว่าแบบ
อ่า
คือ ใช่
หมอนข้างหรือคนข้างๆที่มันจำเป็นกว่ากัน
อ่ะก็ด้วยด้วย
อ่าถ้าคือถ้าบอกว่าอันเนี้ยมีผ้าห่มมีหมอนข้างและมีคนข้างๆจะเลือกคนข้างๆถูกไหมครับ เอ๊ะ
ครับผม ไม่แต่ผ้าห่มมันขาดไม่ได้จริงๆแบบต้องมีใช่ใช่
อ่า เพราะว่าเราชอบอากาศเย็นๆแล้วคุณมีนนะครับ
ใช่ใช่
ผมก็จริงๆชอบหมอนข้างครับแล้วก็แต่ผ้าห่มน่าจะมาชอบตอนช่วงอยู่หอนักกีฬาเพราะว่าหอนักกีฬาไม่มีหมอนข้างให้ใช้ก็เลยแบบติดผ้าห่มติดกอดผ้าห่มติดอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อก็คือในหอนักกีฬามีแค่ผ้าห่มและเตียงให้เราแล้วก็หมอน
ใช่ ผ้าห่มเตียงหมอนใช่สองชั้น
อ๋อ หุย
ครับผม
ก็เลยชอบผ้าห่มเป็นพิเศษนั่นเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเรื่องการเป็นนักกีฬาของเขากันต่อนะ อ่าไม่เป็นไรเอ้าหมดแล้วเหรอครับ
โอเคโอเค
โอเค เดี๋ยวขอเวอร์ชั่นเต็มอยากดูไหม อยากดูส่งเสียงกรี๊ดดังๆอ้าวเต็มเวอร์ชันมาเลยครับ โอ้ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งให้กับคุณมีนคุณปิงหน่อยครับ